อ่ะสวัสดีทุกท่านตอนนี้ทีมงานเรามาแล้วนะท่านคาดว่า ตอนนี้น่าจะ
เออคนคนลองไปกินกันเลย
เอาอิฐบล็อกเนี่ยมา เป็นอิฐทนไฟเนาะ
เอาของเออ
น่าสิได้ประมาณเหลือหลายอยู่บ่เหลือซ้ำนี่อยู่บ่
ที่นี่หรอแต่ว่า
เหลือซ้ำนี่อยู่บ่
หลายเลย
ซ้ำนี่อยู่แม่นบ่
เออกว่าอีก
ว้าโธ่
ยังไม่เอาจะก่อน
นั่นเลยปานนั้นสิว่าบ่อยากโทรเพราะนั่นก็ <laughs> ตอนแรกคิดว่าสิสิยกเองไปไปมามาหวยมันเหลือหลายได้วะ
สี่ร้อยคนละวะ
สี่ร้อยห้าสิบก้อน
อันนี้ประมาณ ร้อยกว่าก้อน
ประมาณร้อยกว่าก้อน
ร้อยกว่าก้อน
ตอนนี้ทีมงานเรา กำลัง เอ่อเอาลงอยู่เลยพี่น้องข้างในนะมันสีฮ้อนนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นมันมันอยู่ข้างในนะมันสีอบเอา
เฟซมึงเลย
เออ เรา
มึงก็เกินไปมึงเต็มที่จะบอกแต่หนูว่าเอานี้เด้อ
เราส่งทีมงานมีประสบการณ์เข้าไปข้างข้างใน
โน่ได้ปะกันนี่
<laughs> อิฐทนไฟ ไปไหนตะดู <laughs> เออ
แต่เงินแต่ข้างในเนาะมันโอ๊ะได้แต่มันเออ
เหนื่อยก็เหนื่อยนะพี่น้องเอ้ย แล้วที่สำคัญอันข้างในนี่มันมันอบเนาะ มันอบเอ้าเพิ่นว่า
จำกันเลยก็อยู่ในห้องเตาอบ
อืม
มันนั่งละลาย
บ่ตายกันยังได้คน
บ่ถึงบ่ บ่คำดอก
คำบ่
ทีมงาน
บ่คำดอก
ยัง
บ่คำดอก
สร้างเป็ดสิตายแล้ว
ได้ได้ได้
เปลี่ยนกันให้จะรู้เข้าไปข้างในแหละ
โอ้เอ้ย
อ่าสลับกัน
บอกให้ตาซักเข้าไปข้างในน่ะ
โอ้ยแล้วเลยแต่ว่าผู้ใหญ่จะนัวเข้าไปทางในคืออยู่
เออ
ให้คือกัน
นี่ตอนนี้นะท่านทีมงานเราก็เริ่มจะเหงื่อแตกเหงื่อแตน ช่างเป็ด
เต้าเด้อ
พวกคนมากระทุน
ช่างเป็ดเหงื่อออกดากแล้ว เออ โอ้โชคดีที่โทรตามทีมงานนะพี่น้อง
อาบน้ำแล้วนี้
กระเซ็นค่ำก็บ่แล้ว ว้ายมันบ่แล้วแล้วผีหลอกก่อนแล้วเบื้องส่งแล้ว เออ
ผีหลอกเลย
นี่บ่กล้าหลอกทุกอย่างแล้ว
สั่ง <laughs> ทีมงานมาส่งบอกว่าโอ้ย
นี่ว่าเทพตรงเขาลงเองบ่แม่น
เออเพิ่นก็สิลงลงเองอ่ะล่ะแต่ว่าเพิ่นบอกว่าซอยกัน เออซอยกันเฮาทีมงานเฮาหลายเฮาก็เอาทีมงานเฮาไปซะ เออ เพิ่นก็สิเป็นคนลงให้อ่ะละ เออแต่ว่าสองคนจะว่าสิลงแล้วอยู่บ่ล่ะ
แล้วอยู่แล้วมันใช้เวลาเลย
ว่าเฮ้ยมืด มืดจะมืด
นั่นแหละ
ใช้เวลาเลย แล้วอยู่แต่หักถึง
เพิ่นเพิ่นก็เลยบอกว่าอันอยู่อันซอยผมลงได้บ่เพิ่นว่าได้อยู่ ก็เลยซอยลงไปลงมาห่วยเมื่อยแล้วได้นี่วะ
ฉี่เลยบัด
เออเมื่อยเมื่อยแล้วบัดจะได้ตามทีมงานได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย เอออันนี้ลักษณะของอิฐบล็อกทนไฟนะท่านที่เป็นแบบนี้ นะอิฐทนไฟ
หา
นะอิฐทนไฟนะครับผลิตโดยเฉพาะนะพี่น้องไม่มีขายตามร้านทั่วไปนะครับถ้าอยากได้แบบนี้ก็ต้องไปหาซื้อตามบริษัทต่างๆนะเขาจะผลิตขายนะครับเออหายากอิฐทนไฟนี่หาซื้อยากบางบางบริษัทนะท่านขายก้อนละร้อยห้าสิบนะแพงขนาดเด้บางบริษัทก็แปดสิบเก้าสิบร้อย
อันนี้เท่าไหร่นี่
อันนี้บอกเลือกเอาแบบถูกที่สุดแล้วยี่สิบเจ็ดบาทต่อก้อนเออหรือเปล่าไม่รู้ใช่หรือเปล่าไม่รู้รู้แต่ว่าทั้งหมดมันประมาณหมื่นหกมันนี่แหละมันหมื่นห้าหมื่นหกหมดนี่นะหมื่นกว่าบาท
ถึงก็ถึงอยู่กันมาเท่าก็บาท
เงินย่างดีไปไหนเนาะ
อืม
ก็ดีแล้วเนาะ
คืออยู่เนาะไฟมันอาไปเนี่ย
อย่างดีสุด ขอเข้าไปก็เป็นหมดเลย
อันนี้
มันดีจังไงมันบริดาไปนี่
โอ้ย ครับดูเลยไงด้วย
มันน่าชิญวดจริง
เก็บเองงานหนักเลย
ยังยิ้มได้เฉยเป็ดแต่ยังยิ้มอยู่เลย
มันบอกแต่เขียนมานำเว้ย
เออจะได้สั่งเป็ดเปลี่ยนบ่
เป็นหยัง
เป็ดเอาผู้เดียวก็ได้
เออเอาผู้เดียวเนาะเมาผู้เดียว
แต่มาอยู่ค่ายังแบกกันหูคนอื่นเขาแบกสองคนเบอร์ขึ้นมันเอาใส่เน็บหูซื้อ
นี่ยัง
ไม่อยู่ค่า
มาอยู่
มาอยู่ข้าเน็บใส่หู
มาอยู่ข้าวขานี่แต่ว่าความยาวเป็นเก้าเมตรสิบเมตรแบกโอ้
โอ้ เออเน็บไม่อยู่ข้าใส่หู
เดี๋ยวสิหัก
มันบอกคุยมันจะนี่นะ
เออ
สุดยอดเลย
เดี๋ยวสิหักเออเป็ดเป็ดบอกจะเน็บที่หูว่าซั่น
อืม
แสดงว่าแบกของงานมันมอง
เอ้ย
พวกจ้างเขาเมื่อหรือบ่อันนี้มา
เขาเมื่อสวนทางกันพอดีสวนกันมาว่าหันสั่งเขาบัดเฮ็ดงานตามเวลาเนาะ
เขา เขาก็บอกลงแล้วบนหน้าที่เขา
บ่แม่นอันเลยเวลาเขาเฮ็ดงานแล้วเนาะเขาเหมาเฮ็ดเนาะเขาก็บ่ได้อยู่ยกน้ำเจ้าแล้วแต่ว่ายก
บัดนี้เขาก็สิมาหิวไปกอบกอเองเขาหรอก
เออเอาบ่เกี่ยวแล้วเขามานี่แล้วก็แล้วโอ้หลายเติบอยู่เนาะสี่ร้อยห้าสิบนี่มันบ่แม่นธรรมดาเด้อาหลายเติบอยู่เด้พี่น้องเอ้ยมันใหญ่นำแล้วเนาะก้อนมันใหญ่เนาะ
ก้อนใหญ่หนา
ถ้ามันก้อนน้อยๆส่ำนั้นก็คือสิบ่หลายดอก
มันหนาผม
เอออันนี้มันก้อนมันใหญ่แล้วมันตันเด้มันบ่มีหูเด้มันตันเด้พี่น้องเอ้ยมันตันนี่ลักษณะมันแบบนี้มันตันไม่มีรูไม่มีอะไรนะครับ นี่ หนักตึกเลย ไม่รู้ว่าหนักกี่กิโลนะก้อนหนึ่งนี่
ประมาณโลนึง
โอ้ยกว่า
พวก
โลสองโลบ่พอดอกโลครึ่ง
สองโลประมาณสองโลเลยล่ะ
มันโบแม่นรอกโลหนึ่งนี่
สองโล
โลครึ่งเหนือ
สองสองโลสองโล
สามอ่ะค่อยว่า
บ่ก็โลแปดบ่ดอกสองโล
บ่ถึงสามเนาะ
บ่ถึง
สองโลนี่นะ
สองโลเนาะ
โลแปดโลแปด
เพอโลแปดเดี๋ยวมื้ออื่นเอากิโลมาสั่ง
ไปดิสิ
อืม
อืม
ประมาณสองโลละเอา
ว่างหันน่ะ
สองโลนี่ล่ะเอา
เออประมาณสองกิโลเนาะ
ตะคอใหญ่ตัวซ้ำยังเลยสองโลเนาะแต่ถ้าปลาคอใหญ่
เออ จำประคอใหญ่นี่บ่ แล้วก็อันนี้อันนี้นะท่านเป็นปูนนะ อันนี้จะเป็นปูนนะฮะ โอ้แบบนี้ก็ดีเหมือนกันได้เนาะใส่ประโยชน์ได้อีกทางมันนี่ นี่เป็นอันนี้เป็นปูนบ่แม่นสีเลยพี่น้องเออเป็นปูน นะ
ปูนปูนยานี่บ่ปูนยานี่บ่
มองจอนี่
อ่าปูนปูนที่ใช้ก่อตัวนี้ นี่เป็นปูนแบบ
แต่เหลือบ่หลายบ่ได้ดอกเนาะเป็น
ปาด โอ้ปูนนี่บ่แม่นจักโลเนาะนี่
สี่สิบ
สี่สิบโลบ่ขึ้นนักซะละ
โอ้ยบ่แม่นดอกสี่สิบ
เท่าไหร่
นี่ถังปูน
ยัน
ทำปูนใช้ทำปูน
ยันห้าสิบนะ
อ๋ออีพลอยแม่ขึ้นนักแท้ละ โอ้ ปูนพี่น้องเอ้ย อันนี้ปูนนะท่านเขาใส่เป็นแบบถังนะฮะ เออเขาไม่ได้ใส่แบบกระสอบนะ ใส่แบบถัง นะฮะ เออ เออปูนผงนี่แหละเขาใส่ถังเขาไม่ได้ใส่กระสอบ เออครับมันไม่ได้ใส่กระสอบเหมือนปูนทั่วไป เป็นปูนแบบถัง อันนี้เป็นปูนทนไฟโดยเฉพาะนะท่าน เออใช้เฉพาะทนไฟ นะครับแพงขนาดปูนก็ได้ เป็นปูนธรรมดา
ถังละจักบาท
บ่ฮู้คือกันลืมแล้วลืมราคามาแล้ว
เป็นคน
เออ ดูแต่ใบสรุปราคารวมไม่ได้ดูว่าอันไหนกี่บาท รู้แต่ว่ารวมแล้วมันถูกแล้วก็เอาเลย ไกลแล้วครับ อันครึ่งทางแล้วบ่
ก่อนแล้วล่ะ
โอ้ยังบ่ครึ่งทาง
มันเป็นเงินปลากับก่อนนั่นล่ะน้ำ
ใกล้อะไรใกล้อะไรบ่หลาย
ใกล้ใกล้เป็นลมแล้วบ่ <laughs> สร้างเป็ดหน้าเขียวหน้าแลแล้ว เออเอาคือบ่หัวปกติสิหัวบ่แม่นบ่
บ่ได้แล้วเมื่อยแล้ว
เนี่ย
มีต้นตลก
<laughs> โอ้ มื้ออื่นพระอาจารย์เลี้ยงข้าวเที่ยง เออกินหูสลามบ่กินหยังว่ากันมา บัดแล้วพาย
เป็ดมันก็บ่กิน
โอ้ที่
อ้าวสร้างเป็ดบ่กินมัดซิดซะนะ
คือมากินข้าวใช่ไหม
เพื่อฮอดเงินไหนก็บอกว่าถ่าอีก
เออ เออ ฮะ
กินจระเข้เงินชาวบ้านเจ้า
ไปจับเอาสิล่ะ
<laughs> อยากกินปิ้งจระเข้บ่
ไปกินจระเข้ก็ไปจับเอาไปแต่ไปเดี๋ยวเราเจ๊ย่าเจ๊ไปจับน้ำไหน
เออ ห้อยเอาอิฐบล็อกลง
คณะสงฆ์เอก
ไม่ชัยมงคล
ใหม่ชัยมงคล
โอ้เอาอิฐบล็อกลงแล้วว่าแม่นนาสิแงนเลยบ่บ่นี่ ว่าบ่แน่ได้นี่ รถเพิ่นนี่นางแงนเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้บ่หลายดอก
กระดาษจะออกแล้ว
เออเงื้อดากออกแล้ว เออเอา
อ๋อมันยังรู้ไหม
ยังยังอยู่ด้านเดียวนะ เนี่ยดาบออกเลยแล้ว
นะหนูมืออื่นพายจานเลี้ยงหมูกระทะ แม่ดีใจล่วงหน้า
ได้เลยได้เลย ข้างของหมูก็มีวะ
โอ้ แต่หนูสิกินหมูกระทะ
มันน่าสิยั่วจิ้มเลย
เอาไว้ปิดท้ายไปได้หมูกระทะเฮานี่
ว้ายกินก่อนก็ได้เลยเนาะเป็นยังอยู่นี่
โอ้ เออเอา
บ่ให้บ่ให้หัวให้ม่วนเลยอ่ะ
ถ้าจะกินไข่กินไข่จะไปกินไปเพื่อ
เรื่องหมูกระทะบ่กินมีหมูกิน
โอ
เม็ด้ เนี่ยเป็นหัว
คือเรียกเล่าไปได้ถึงเลี้ยง
เออเจถือเลขเราตอนแรกนี่แหละเจเรียก
เออตามใจรถถึงเงินได้ก็กินเลย บ่กินก็เท่านะ
เอาใกล้แล้วพี่น้องเอ้ยสร้างเป็ดบอก
คือก็ยิ่งแถวไปกิน
เนาะนะเพิ่นก็กินปานนั้น
เช็ครถเป็นยังไง
เดี๋ยวเป็น เดี๋ยวไปนับก่อนนะทุกท่าน แถวละเท่าไหร่
ไปมันเต็มล็อกล็อกนะ
หกก้อน
ยังไง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สาม สี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสอง ห้าสิบสองแล้ว
ห้าสิบสามตัวนี้วะ
อ่าห้าสองแล้วก็ห้าสิบสาม อืม ห้าสิบสาม
น้ำหนักน้ำหนักน้ำหนักมานี่ก็
มามาคุณจะไม่เรียกมาให้
ครับได้ปั่นได้เนาะแต่ปั่นได้ เออมาถึงเทศไป
อืมแลนมาจากกรุงเทพปุด
ย่าน ถ้าเขาก็ย่าเพิ่นโอ้ยมาทำไมเขาก็มาได้มันก็เงิน
อืม
อย่างรถเทศข้างๆตาย
แม่นบ่ตายเขายังมาฮอดอยู่นี่ ห้าสิบสี่